แท็กนี้ทำใหม่ดาวิกามีหึงเต๋อเลยหรือเปล่า ถึงกับโพสต์ถามคืออะไรคะ นางเอกสาวใหม่ดาวิกา กับหวานใจพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์เผยให้เห็นโมเมนต์สวีทหวานกันตลอด มีเวลาเจอกันเมื่อไหร่ ต้องมีคลิปฟินๆให้แฟนคลับได้กรี๊ดกันอยู่เสมอ ล่าสุดใหม่ดาวิกาโพสต์คลิปเสียงเขียวเลย พร้อมแท็กในโซเชียลของหนุ่มเต๋อกับอีกคน ซึ่งนางเอกสาวเอามาถามหวานใจ โดยเป็นแท็กแฮชแท็กโป๊ปเต๋อพร้อมทั้งถามเต๋อเสียงหลงว่าโป๊ปเต๋อคืออะไรอะคะ
โป๊ปเต๋อคืออะไรอะคะ หึ
จนมีคนแซวว่ามีหึงเลย ซึ่งหนุ่มเต๋อก็บอกว่าไม่รู้ น่าจะเป็นแท็กจากภาพยนตร์ที่ทั้งโป๊ปและเต๋อแสดงร่วมกันล่าสุด